สวัสดีครับ ผมวีรพันธ์ อัตกิจไพศาลจากเว็บไซต์ coffee tea organic dot com เพื่อแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับกาแฟและชาที่ไม่ทำร้ายร่างกายของเรานะครับ และเป็นสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าเราต้องดื่มชากาแฟกันเป็นประจำทุกวัน เราน่าจะใส่ใจดูแลตัวเราเอง เพื่อสุขภาพของเรานะครับ ทุกวันนี้ผู้คนส่วนใหญ่ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ หลังจากทำกิจวัตรประจำวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ผู้คนไม่เคยลืมเลย นั่นก็คือการดื่มกาแฟนั่นเอง หลายคนอาจจะลืมหอมแก้มแฟน หอมแก้มลูกก่อนไปทำงาน แต่ผมเชื่อเลยว่าทุกๆคนไม่เคยลืมที่จะดื่มกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เรามีความกระตือรือร้นนะครับ ที่จะดื่มมันทุกๆวัน มันกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว บางคนดื่มวันละหนึ่งแก้ว บางคนก็ดื่มวันละหลายๆแก้วนะครับ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเราดื่มกาแฟกันเนี่ยไม่ใช่เพื่อแก้ง่วงกันแล้วนะครับ แต่มันเป็นรสนิยมแล้วก็เป็นวัฒนธรรมไปแล้วนะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศลองสังเกตดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวยุโรป อเมริกา เอเชียของเรา จากสถิติเราพบว่ามีการดื่มกาแฟในปริมาณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดื่มมันเป็นประจำทุกวัน เราลองมาใส่ใจดูแลกันหน่อยไหม เพราะว่าบางอย่างที่มากจนเกินไป ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับ อย่างที่เราทราบกันแล้ว กาแฟหนึ่งถ้วยก็จะมีปริมาณคาเฟอีนที่มีโทษต่อร่างกายนะครับ หนึ่งถ้วยเราพบว่ามีปริมาณคาเฟอีนสูงถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อแก้วนะครับ เพียงแค่เราดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันนะครับ เราก็จะมีปริมาณคาเฟอีนเข้าไปในร่างกายสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย มิลลิกรัม กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเตือนไว้ว่าเราไม่ควรบริโภคคาเฟอีนเข้าไปในร่างกายเกินกว่า สามร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ และ เราต้องจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องดื่มน้ำเปล่าเข้าไปจำนวนมากเพื่อชะล้างสารพิษในร่างกายของเรานะครับ ดังนั้นถ้าเรามีพฤติกรรมในการดื่มกาแฟเป็นประจำแบบนี้นะครับ แน่นอนว่ามันก็คงจะมีผลต่อสุขภาพของเราไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าคาเฟอีนนะครับ ซึ่งก็มีโทษต่อร่างกายเช่นเดียวกันนะครับ คาเฟอีนเนี่ยทำให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นเร็วผิดปกตินะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังทำให้มีความดันโลหิตที่สูงขึ้น มีไขมันในเลือดที่สูงขึ้น นี่ยังไม่นับรวมน้ำตาลครีมเทียมนะครับ ที่เรานำมาใช้ปรุงแต่งความหวานมันของกาแฟในแต่ละแก้วนะครับ เพื่อให้เกิดรสชาติที่อร่อยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าคาเฟอีนเนี่ยมีโทษนะครับ แล้วก็มีผลต่อหัวใจของเรานะครับ มันเป็นบ่อเกิดหรือเป็นจุดเริ่มต้นที่อาจจะก่อให้เกิด โรคหัวใจหรือภาวะของหัวใจโรคหัวใจแทรกซ้อนต่างๆ และถ้าเรารับมากเกิน ลิมิตนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราเป็นโรคหัวใจวายได้นะครับ แต่ทุกท่านนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่า ผมมีข่าวดีสำหรับคนที่ดื่มกาแฟเป็นประจำเป็นนักดื่มกาแฟนะครับ กาแฟที่ผมกำลังพูดถึงนี้เนี่ยจะไม่ทำร้ายสุขภาพนะครับ เป็นกาแฟสดพรีเมียมเลยครับ อาราบิก้านะครับ เกรด เอ เลยนะครับ จากประเทศแคนาดาของ ออร์กาโนโก นะครับ ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรจีนนะครับ เห็ดหลินจือออร์แกนิกนะครับ ซึ่งมีผลดีต่อสุขภาพของเรา เหมือนกับเราได้ทานเห็ดหลินจือเป็นประจำทุกวัน ด้วยปริมาณคาเฟอีนที่ต่ำมากๆนะครับ เก้า มิลลิกรัมต่อแก้วเท่านั้นเองนะครับ น้อยกว่ากาแฟปกติถึง สิบ เท่านะครับ ก็เท่ากับว่าเราดื่มกาแฟนี้ สิบ แก้วยังไม่เท่ากับดื่มกาแฟปกติ หนึ่ง แก้วเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลธรรมชาติ เป็นน้ำตาลออร์แกนิกนะครับ ซึ่งไม่เก็บสะสมในร่างกายนะครับ จะถูกขับถ่ายออกมาหมดเลย แล้วก็ ดื่มไปแล้วหัวใจไม่สั่นนะครับ ไม่บีบหัวใจนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีรสชาตินะครับ แสนอร่อยนะครับ ก็คือเมื่อคุณดื่มแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยนะครับว่ามีพลังงานเพิ่มมากขึ้น สดชื่น มีความกระฉับกระเฉงนะครับ ที่สำคัญนะครับ นอนหลับสนิทสบายนะครับ ไม่ใช่ว่าดื่มแล้วนอนไม่หลับนะครับ แล้วก็ยังช่วยขับล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ถ้าเราดื่มกาแฟนี้เป็นประจำนะครับ เราจะไม่เป็นหวัดง่ายนะครับ แล้วก็ ช่วยชะลอวัยของเราเนี่ยให้เราดูหน้าตาสดใสเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลเพิ่มมากขึ้นนะครับ ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ มันมีรสชาตินะครับ เหมือนกาแฟสดที่ขายอยู่ตามห้าง ก็คือมีทั้งลาเต้ มีมอคค่า มี black coffee ซึ่งเป็นกาแฟดำนะครับ ซึ่งเราสามารถจะมาปรุงแต่งใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ครีมเทียมต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ เป็นกาแฟสดบดละเอียดนะครับ ชงดื่มได้ทันทีนะครับ แล้วก็โชคดีมากๆนะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านทุกท่านนะครับ ได้ทดลองดื่มกาแฟนี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่สามารถดื่มได้ฟรีเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงกรอกข้อมูลในช่องกรอกข้อมูลบนหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ ขอย้ำนะครับว่าไม่มีข้อผูกมัดใดๆนะครับสำหรับทุกท่านที่อยากจะดื่มกาแฟอร่อยๆ ทดลองดื่มชิมฟรีได้เพียงแค่กรอกข้อมูลนะครับ ในช่องกรอกข้อมูลบนหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงนะครับ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า สอง หก แปด ห้า นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ และหวังว่าเราจะได้มีโอกาสพูดคุยในรสชาติกาแฟแสนอร่อยนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับ แล้วพบกันนะครับ ขอบคุณครับ